กลายเป็นที่จับตามองแทบจะในทันทีสำหรับภาพถ่ายร่วมเฟรมกับหนุ่มหล่อหุ่นล่ำที่ศิลปินลูกทุ่งชื่อดังตั๊กแตนชลดาได้โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมกับแคปชั่นหัวใจดวงโตจนบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตต่างพากันตั้งข้อสงสัยว่างานนี้จะใช่การเปิดตัวรักครั้งใหม่หรือเปล่าโดยภาพดังกล่าวนอกจากจะเป็นการเผยให้เห็นช็อตหวานๆแซ่บๆขณะที่ทั้งคู่ยืนโอบไหล่แนบชิดตัวติดกันท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกของฉากหลังที่เป็นท้องฟ้าภูเขาแม่น้ำและความเขียวขจีของธรรมชาติแล้วส่วนของคอมเมนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคำถามเด็ดที่พิธีกรรุ่นพี่ PK ปิยวัฒน์เข้ามาเปิดประเด็นเคลียร์ข้อสงสัยสั้นๆแต่ได้ใจความว่าแฟนหล่อนั่นกลับถูกสาวตั๊กแตนชลดาตอบด้วยการตั้งคำถามว่าหล่อไหมล่ะงานนี้ก็เลยยิ่งเป็นการกระตุ้นต่อมสงสัยและชวนให้แฟนๆอยากรู้สถานะความสัมพันธ์ครั้งนี้ของศิลปินลูกทุ่งคนโปรดกันหนักมากเลยทีเดียว